สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปเนื้อเรื่องของ Donnie Darko โดยจะเป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าดอนนี่ ที่วันหนึ่งเขาดันไปเจอกับชายประหลาด ซึ่งชายคนนั้นก็ใส่ชุดกระต่ายที่ดูน่ากลัวมาก ชายคนนั้นได้บอกกับเขาว่า เหลือเวลาอีกแค่ 28 วัน 6 ชั่วโมง 42 นาที 12 วินาทีก่อนโลกจะแตก แต่ว่านายสามารถหยุดมันได้ และเรื่องประหลาดมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกๆ เขาก็คิดว่าเขาโดนอำเล่น แต่หลังจากคืนที่เขาได้เจอกับชายคนนั้น ในตอนเช้ามันก็มีซากเครื่องบินตกลงมาที่บ้านเขา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาติดตามชมกันได้เลยครับ ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าดอนนี่ เขาตื่นขึ้นมาอยู่กลางถนนด้วยท่าทีที่มึนงง จู่ๆเขาก็ยิ้มออกมาและรีบปั่นจักรยานกลับไปที่บ้านเขา เมืองนี้เป็นเมืองสงบสุขธรรมดาทั่วๆไป และดูเหมือนครอบครัวของดอนนี่ก็คุ้นชินกับการที่ดอนนี่หายตัวไป ครอบครัวของดอนนี่เองก็เป็นครอบครัวที่ดูจะสงบสุขธรรมดาทั่วๆไป ดอนนี่เองก็มีทะเลาะกับพี่สาวอยู่บ้าง แต่วันนี้ดอนนี่มีท่าทีที่เปลี่ยนไปจนแม่ของเขาต้องสังเกตได้ แม่ของเขาพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็รีบไล่แม่ของเขาออกจากห้อง ดอนนี่มีอาการทางจิตบางอย่าง ซึ่งเขาพยายามรักษามัน โดยที่เขาจะต้องกินยาทุกๆวัน ไม่งั้นอาการของเขาจะกำเริบ และในวันที่ 2 ตุลาคม ปี 1988 ดอนนี่ตื่นขึ้นมากลางดึก เขาได้เดินละเมอออกจากบ้าน เขาเดินไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นดูเป็นชายประหลาด เพราะเขาสวมชุดกระต่ายที่ดูน่าขนลุกมาก และชายคนนั้นก็บอกกับดอนนี่ เหลือเวลา 28 วัน 6 ชั่วโมง 42 นาที 12 วินาทีก่อนที่โลกจะแตก พอดอนนี่ได้ฟังอย่างนั้น เขายิ้มออกมาและเขาก็สลบไป พี่สาวของดอนนี่เองก็เพิ่งกลับมาจากปาร์ตี้ จู่ๆก็มีบางอย่างตกมาที่บ้าน มันคืออะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆ ทำให้บ้านเขาถล่มลงมา ดอนนี่ถูกเพื่อนบ้านปลุก เพราะเขามานอนอยู่ที่สนามกอล์ฟ พอเขากลับมาที่บ้าน ก็เจอทั้งรถดับเพลิง รถฉุกเฉิน รถตำรวจ บ้านของพวกเขาพังจนเละ แต่ไม่มีใครบาดเจ็บ สิ่งที่ตกลงมาบนบ้านเขา มันคือชิ้นส่วนเครื่องบินที่ระบุไม่ได้ว่ามาจากที่ไหน เพราะเลขตัวถังถูกลบไป หน่วยงานของรัฐก็รีบมาเก็บกวาดและรับผิดชอบทั้งหมด โดยพวกเขาทำการเช่าโรงแรมให้กับครอบครัวของดอนนี่ เพื่อให้เขาได้ไปพักชั่วคราวระหว่างการซ่อมบ้าน และในคืนนั้นพวกเขาก็ได้พักในโรงแรมอย่างสบายใจ แต่พ่อแม่ก็ยังกังวลถึงอาการของดอนนี่ พวกเขาอยากให้ลูกชายกลับมาเป็นปกติ พอถึงตอนเช้าพ่อขับรถมาส่งลูกๆที่โรงเรียน โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนธรรมดาทั่วๆไป และในวันนี้ก็มีอาจารย์ใหม่เข้ามาสอนอีกด้วย เธอได้มาสอนคาบแรกในห้องของดอนนี่ ซึ่งเธอเองสอนในภาควิชาปรัชญา เด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจในวิชานี้ แต่สำหรับดอนนี่ เขาสามารถเข้าใจและตอบคำถามได้อย่างง่ายดาย นอกจากวันนี้จะมีอาจารย์ใหม่ ห้องของเขาก็ยังมีนักเรียนใหม่อีกด้วย โดยเธอมีชื่อว่าเกรเชน ซึ่งเธอก็ได้มานั่งข้างๆดอนนี่ พอเลิกเรียน พ่อก็ได้มารับดอนนี่ไปหาจิตแพทย์ ระหว่างทางดอนนี่กับพ่อก็คุยเล่นกันมาเรื่อยๆ จู่ๆพ่อก็ต้องเบรกรถอย่างกระทันหัน มีหญิงแก่คนหนึ่งมาขวางถนนไว้ และจู่ๆดอนนี่ก็ได้ยินเสียงของชายในชุดกระต่าย โดยเขาบอกให้ดอนนี่ไปหาเธอคนนั้น พอดอนนี่เดินเข้าไปหา เธอก็พูดกับเขาว่า ทุกสรรพสิ่งบนโลกล้วนต้องตายอย่างโดดเดี่ยว และดอนนี่ก็เข้าไปหาจิตแพทย์ เขาบอกว่าเขาได้เจอเพื่อนใหม่ ซึ่งมันก็คือเพื่อนในจินตนาการของเขานั่นเอง และนั่นก็คือชายในชุดกระต่ายที่มีชื่อว่าแฟรงค์ ในวันต่อมาดอนนี่ก็ไปเรียนตามปกติ ในการเรียนวันนี้อาจารย์เอาคลิปของไลฟ์โค้ชคนหนึ่งมาให้พวกเขาดู ซึ่งอาจารย์เองก็ศรัทธาในตัวไลฟ์โค้ชคนนี้เป็นอย่างมาก และแน่นอนนักเรียนทุกคนเห็นมันเป็นเรื่องตลกและไม่แคร์วิดีโอพวกนั้นเลย ในคืนนี้ดอนนี่ก็ตื่นขึ้นมากลางดึกอีกครั้ง เขาทำตามคำสั่งของแฟรงค์ โดยแฟรงค์ให้เขาไปทำลายท่อน้ำ และในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 1988 โรงเรียนก็ได้สั่งยกเลิกการเรียนการสอน เพราะที่โรงเรียนเกิดน้ำท่วม อีกทั้งอนุสาวรีย์ของโรงเรียนยังถูกขวานจามไว้อีกด้วย มีสเปรย์พ่นทิ้งไว้ว่า พวกเขาสั่งให้ผมทำ และระหว่างทางกลับบ้าน ดอนนี่ก็ได้เจอกับเกรเชน พวกเขาสองคนได้คุยกัน คุยกันสักพัก ทั้งสองก็เริ่มชอบกัน ตอนเย็นดอนนี่ก็มาหาจิตแพทย์อีกครั้ง จิตแพทย์เริ่มใช้การสะกดจิตในการรักษาดอนนี่ แต่มันก็ไม่ได้ผล ยิ่งดำดิ่งเข้าไปในจิตใจของดอนนี่มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอความดำมืดในจิตใจของเขามากขึ้นเท่านั้น ในวันต่อมาทางโรงเรียนได้เริ่มทำการสอบสวน ว่าใครคือคนที่ก่อเรื่องทั้งหมด โดยที่พวกเขาเริ่มสืบสวนจากลายมือ หลังจากที่ดอนนี่ไปเขียนลายมือบนกระดาน เขาก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยทันที และระหว่างที่ดอนนี่ไปเข้าห้องน้ำ เขาก็ถูกอันธพาลแกล้ง แต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้ ในวันต่อมาเป็นวันหยุด ดอนนี่จึงมาเล่นยิงปืนกับเพื่อนของเขา และพวกเขาก็ได้เจอกับหญิงแก่คนนั้นอีกครั้งหนึ่ง หญิงแก่เป็นคนเสียสติ ในทุกๆวัน เธอจะเดินวนมาอยู่ที่ตู้จดหมาย พวกของดอนนี่เพื่อนๆของดอนนี่ก็เรียกหญิงแก่คนนี้ว่าคุณยายศพ ในตอนเย็นทางโรงเรียนก็ได้เรียกประชุมผู้ปกครองฉุกเฉิน เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และในการประชุมนั้นครูพระก็ได้ออกมาโวยวาย โดยเธอโวยวายถึงเรื่องวิชาปรัชญา เธอบอกว่าวิชานั้นสอนให้เด็กเป็นคนเลว ทางด้านของดอนนี่เขาก็ได้เจอกับแฟรงค์อีกครั้งหนึ่ง เขาถามแฟรงค์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ยังไง แฟรงค์ก็ตอบว่านายเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาไหมล่ะ ในด้านของที่ประชุม แม่ของดอนนี่ก็ได้แย้งครูพละ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย นั่นจึงทำให้ครูพละหน้าแตกเป็นอย่างมาก ในวันต่อมาดอนนี่ก็ได้มาเรียนตามปกติ ซึ่งครูพละก็นำสิ่งที่ไลฟ์โค้ชบอกมาสอน โดยเธอเชื่อว่า โลกนี้มีด้วยกันแค่สองอย่าง คือความกลัวและความรัก ถ้าทุกคนก้าวผ่านความกลัวไปได้ ทุกคนก็จะได้รับความรัก และเธอก็สั่งให้นักเรียนทุกคนออกมาพูด ว่าสถานการณ์ไหนอยู่ในโซนความรัก หรืออยู่ในโซนความกลัว โดยสถานการณ์ที่ดอนนี่ได้ คือมีคนเก็บกระเป๋าตังค์ได้ คนนั้นเอามันไปคืน แต่คนนั้นก็เอาเงินไปทั้งหมด ดอนนี่เริ่มเถียงกับอาจารย์พระ บนโลกนี้มันไม่ได้มีแค่สองอย่าง มันมีความรู้สึกเป็นร้อย ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง คุณจะบังคับให้คนอื่นเนี่ยเชื่อแบบคุณนะเป็นไปไม่ได้ มันทำให้อาจารย์โกรธเป็นอย่างมาก เธอก็รายงานไปที่ฝ่ายปกครอง จนดอนนี่ถูกเรียกผู้ปกครองมาพบ แต่พ่อของดอนนี่กลับชอบการกระทำของลูกเขา อาจารย์พละจึงไปบอกกับแม่ เขาน่ะ เป็นเด็กชั่วร้าย ถ้าไม่ช่วยเขาให้ออกมาจากความกลัว เธอจะต้องเสียใจ และพอกลับมาถึงบ้าน พี่สาวเองก็ชอบเรื่องการกระทำของเขา จนถึงขั้นโทรไปเมาส์กับเพื่อนๆ วันที่ 10 ตุลาคม 1988 12 วันก่อนวันโลกแตก ดอนนี่ยังติดใจเรื่องที่แฟรงค์พูด เรื่องการเดินทางข้ามเวลา เขาจึงมาถามอาจารย์วิทยาศาสตร์ ซึ่งอาจารย์เองก็บอกกับเขา การเดินทางข้ามเวลามีอยู่หลายทฤษฎี อย่างเช่นบทความของฮอว์กิน เขาเชื่อว่าการเดินทางข้ามเวลาเกิดจากรูหนอน หรือทฤษฎีโลกคู่ขนาน ที่โรงเรียนนี้เองก็เคยมีอาจารย์ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย และอาจารย์ก็หยิบหนังสือให้กับดอนนี่ มันคือหนังสือปรัชญาการข้ามเวลา ดอนนี่จึงถามกับอาจารย์ ใครเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องนี้ อาจารย์ก็บอก คนที่เขียนได้เกษียณไปแล้ว เขาให้ดอนนี่ไปดูที่บอร์ด มันมีรูปของเธอติดอยู่ ซึ่งพอดอนนี่ไปดูเขาถึงกับช็อก เพราะคนที่เขียนหนังสือเล่มนั้นมันก็คือคุณยายศพ เธอเคยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากๆมาก่อน แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เธอเสียสติไป พอดอนนี่ได้ศึกษาหนังสือเล่มนั้น ใจความสำคัญของมันคือการเห็นอนาคต มนุษย์ทุกคนจะมีลูกศรคอยนำทาง อย่างเช่น ถ้าเราเดินไปตามถนน เราจะเจอทางแยกขวาซ้าย ถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไปอย่างชัดเจน เราจำเป็นที่จะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เคยคิดไหม ว่าสิ่งที่เราเลือกมันอาจถูกใครบางคนกำหนดเอาไว้แล้ว หนังสือเล่มนั้นกล่าวถึงลูกศรที่คอยนำชี้ทางเรา แล้วถ้าเราเกิดเห็นลูกศรนั้นขึ้นมาล่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นอนาคตได้ และในวันนั้นเอง ดอนนี่ก็ได้เห็นลูกศร และมันนำทางให้เขาไปหาปืนของพ่อ 18 ตุลาคม ปี 1988 ดอนนี่ได้เป็นแฟนกับเกรเชน เขาพยายามที่จะจูบเธอ แต่เธอก็ยังไม่พร้อม ก่อนที่เธอจะย้ายมาเมืองนี้ เธอเคยเจอเหตุการณ์แย่ๆมาก่อน พ่อของเธอเกิดบ้าคลั่งและหยิบมีดมาแทงแม่ เธอกล่าวขอโทษดอนนี่ ตอนนี้เธอยังไม่พร้อม และในคืนนั้นอาการของดอนนี่ก็เกิดกำเริบ เขาพยายามลองฆ่าแฟรงค์แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ในวันต่อมาไลฟ์โค้ชได้รับเชิญมาพูดที่โรงเรียน โดยเขาพยายามให้คำปรึกษากับนักเรียนทุกคน แต่มันก็เป็นแค่คำปรึกษาแบบโลกสวย ดอนนี่ทนไม่ไหวจึงลุกขึ้นมาพูด เธอคนที่อ้วนน่ะ มันไม่มีทางลัดทางอื่นหรอก เธอต้องคุมอาหาร ไม่ก็ออกกำลังกาย ส่วนนายที่โดนเพื่อนแกล้งน่ะ ถ้านายไม่สู้กลับนายก็โดนแกล้งอยู่แบบนั้นแหละ เรื่องพวกนี้คือความเป็นจริง ซึ่งมันก็ทำเอาไลฟ์โค้ชหน้าแตก และอาจารย์ก็มาคุมตัวดอนนี่ออกไป แต่ทุกคนกลับปรบมือให้เขา ในตอนเย็นของวันนั้น ดอนนี่ก็อธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับเกรเชน รวมถึงการเดินทางข้ามเวลา และหลังแยกกัน เขากำลังจะเดินกลับบ้าน แต่เขาก็ดันไปเจอกระเป๋าตังค์ที่ตกอยู่ และกระเป๋าตังค์นั้นก็คือกระเป๋าตังค์ของไลฟ์โค้ชบ้านหลังนี้คือบ้านของเขา ดอนนี่ศึกษาเรื่องการเดินทางข้ามเวลามากขึ้น และในวันต่อมาเขาก็มา present งานกับเกรเชน เขาเสนอแว่นเสมือนจริงสำหรับเด็ก เราทุกคนต่างรู้ดีว่าในตอนเด็กเราไม่สามารถจำอะไรได้ แต่ถ้าให้เด็กดูรูปภาพภาพหนึ่งบ่อยๆ มันอาจจะช่วยให้เด็กจำภาพนั้นได้ พวกอันธพาลก็ยกมือถาม ถ้าให้ดูภาพความรุนแรง เช่นภาพคนตายล่ะ เกรเชนก็สวนไป นายจะให้ลูกนายดูไหมล่ะ อันธพาลก็บอกว่าพ่อเธอยังแทงแม่ต่อหน้าเธอเลยนี่ ซึ่งนั่นก็จี้ปมของเกรเชน ดอนนี่จึงรีบเข้าไปปลอบ และเธอก็จูบเขา เกรเชนยอมรับในตัวของดอนนี่แล้ว เขาอยู่เคียงข้างเธอมาเสมอ และในตอนเย็นทั้งสองก็เข้าไปดูหนังกัน ระหว่างที่หนังกำลังจะฉาย เกรเชนก็เผลอหลับไป ดอนนี่ก็ได้เจอกับแฟรงค์ ดอนนี่จึงถาม นายใส่ชุดกระต่ายทำไม แฟรงก์ก็ตอบกลับ แล้วนายใส่ชุดคนทำไม ดอนนี่บอกให้เขาถอดหน้ากากออกซะ แฟรงก์ก็ถอดหน้ากากออก เขาคือชายคนหนึ่งที่มีแผลโดนยิงที่ตา และเขาก็โชว์รูหนอนข้ามเวลาให้กับดอนนี่ ดอนนี่เห็นภาพบ้านไลฟ์โค้ชคนนั้น เขาจึงออกจากโรงหนังและไปเผาบ้านหลังนั้น ขณะเดียวกันที่โรงเรียน มันก็มีงานแสดงโชว์ สาวอ้วนขึ้นมาแสดงอย่างเต็มที่สุดความสามารถ แต่ทุกคนกลับหัวเราะ และพอคณะเต้นเด็กมาแสดงทุกคนกลับปรบมือ ความยุติธรรมมันไม่เคยมีอยู่จริง พอดอนนี่เผาบ้านไลฟ์โค้ชเสร็จ เขาก็รีบกลับมาหาเกรเชน ซึ่งเธอก็ตื่นพอดี ในวันต่อมาเจ้าหน้าที่ก็รีบไปดับไฟ แต่พวกเขาก็ได้เจอกับสื่อลามกเด็ก ไลฟ์โค้ชคนนั้นล่อลวงเด็กมาทำอนาจารและอัดคลิปไว้ นั่นทำให้ไลฟ์โค้ชถูกจับเข้าคุกทันที 24 ตุลาคม 1988 6 วันก่อนโลกแตก ครูพระมาหาแม่ของดอนนี่ เธอขอให้แม่ไปคุมการแข่งขันแทนเธอ เพราะเธอเองจะไปเรียกร้องความยุติธรรมให้กับไลฟ์โค้ช เธอเลยคุมเด็กไปแข่งไม่ได้ แม่เองก็ไม่ได้อยากไปนัก แต่มีลูกสาวคนเล็กอยู่ในทีมด้วย ถ้าเธอไม่ไปคุม ลูกสาวคนเล็กก็จะหมดสิทธิ์แข่งขัน เธอจึงไม่มีทางเลือก ตอนนี้แม่เห็นว่าอาการของดอนนี่หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอก็เข้าใจ มันไม่ใช่ความผิดของเขา 26 ตุลาคม 1988 4 วันก่อนวันโลกแตก อาจารย์วิชาปรัชญาถูกไล่ออก เนื่องจากอาจารย์พละสนิทกับผู้อำนวยการ ครูรุ่นใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลง เธอจึงถูกไล่ออก ดอนนี่เดินทางไปหาจิตแพทย์ อาการของเขาหนักมากขึ้น จนจิตแพทย์แทบจะรักษาไม่ได้ 29 ตุลาคม 1988 1 วันก่อนโลกแตก ดอนนี่และพี่สาวตัดสินใจจัดปาร์ตี้ที่บ้าน เพราะวันนี้เป็นวันฮาโลวีน ปาร์ตี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน เกรเชนเองก็มาด้วย แต่เธอก็มีท่าทีเศร้าๆ แม่ของเธอหายไปจากบ้าน ดอนนี่ก็พยายามปลอบ เดี๋ยวแม่ของเธอก็กลับมา ทางด้านของแม่ดอนนี่ การแข่งขันที่เธอคุมมันจบแล้ว เธอกำลังนั่งเครื่องบินกลับ เธอจะถึงประมาณ 8 โมงเช้า จู่ๆ ดอนนี่ก็เห็นเส้นนั้นอีกครั้ง เขาเห็นเส้นนำทางของเขา และเขามองไปที่นั่น เขาเห็นอนาคตตัวเอง ซึ่งเขาต้องการจะเปลี่ยนมัน เขาและเพื่อนๆ มุ่งหน้าไปยังบ้านของคุณยายศพ แต่แล้วพวกอันธพาลก็รออยู่แล้วที่นั่น พวกมันมาปล้นของในบ้าน และพวกมันก็ทำร้ายเกรเชนกับแดนนี่ จู่ๆ ก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามา รถคันนั้นหักหลบคุณยาย มันพุ่งเข้าใส่และทับเกรเชน เกรเชนตายคาที่ ดอนนี่เสียใจเป็นอย่างมาก คนขับรถรีบลงมาดู และคนขับคนนั้นเองก็คือแฟรงค์ ด้วยความโกรธ ดอนนี่ก็หยิบปืนขึ้นมายิงใส่แฟรงค์ทันที แฟรงค์โดนยิงเข้าที่ตาและสลบไป จู่ๆก็เกิดพายุขึ้น เครื่องบินที่แม่นั่งกลับบ้าน มันโดนแรงของพายุจนทำให้เครื่องบินตก มันจึงทำให้เกิดรูหนอนขึ้น และเครื่องก็ตกลงไปในรูหนอน มันก็คือเครื่องเดียวกับที่ตกใส่บ้านของดอนนี่ มันจึงไม่สามารถตรวจสอบได้ ดอนนี่รู้เรื่องราวทั้งหมด และเขาก็หัวเราะออกมา เขาตื่นขึ้นมาในคืนนั้น คืนที่เขาได้เจอกับแฟรงค์ในครั้งแรก แต่เขาเลือกที่จะไม่ออกไป เครื่องยนต์ของเครื่องบินนั้นที่หลุดข้ามเวลามา มันจึงตกใส่เขา ทุกคนกลับมาปลอดภัย แม่และน้องสาวที่นั่งเครื่องบินก็ไม่ต้องตาย เพราะการตายของดอนนี่มันทำให้พวกเธอไม่ได้ไปแข่งขัน เกรเชนก็ไม่ต้องมารู้จักกับเขา และเธอก็คงไม่ต้องตาย ดอนนี่เลือกที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยชีวิตของคนอื่นที่เขารัก เมื่อเขาเป็นตัวแปรที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น เขาก็เลือกที่จะตายดีกว่าเสียคนที่เขารักไป แฟรงค์ที่ถูกยิงและย้อนเวลากลับมาเตือนเขา โลกที่กำลังจะแตก เขาพูดถึงการตายของคนที่ดอนนี่รัก ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ดอนนี่พยายามหาวิธีแก้มันมาหลายรอบแล้ว จุดสังเกตคือตอนเริ่มเรื่อง ดอนนี่ตื่นมาโดยไม่รู้ตัว แต่การย้อนเวลาทำให้เขาเสียความทรงจำไป ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเนี่ยมันก็คือคุณยายศพ เธอเป็นคนที่รู้เรื่องการย้อนเวลาคนแรก เธอย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งต่างๆ จนมันทำให้เธอเสียสติ ลองคิดเล่นๆดูครับ ถ้าเราอายุ 20 แต่ย้อนเวลาไปในตอนที่อายุ 12 สมองของเราต้องทำงานหนักขนาดไหน กับความทรงจำ8 ปีที่ไหลเข้ามา การที่อาจารย์ย้อนเวลาเรื่อยๆ ผลกระทบก็มากขึ้นเรื่อยๆ ดอนนี่เองก็เริ่มมีอาการนี้อาการทางจิต ก็เกิดจากการที่ดอนนี่พยายามย้อนเวลาแก้ไขปัญหาหลายๆ ครั้ง และในครั้งสุดท้ายเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาต้องควรทำยังไง เขาจึงได้หัวเราะออกมา นั่นคือการสละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยชีวิตคนที่เขารักไว้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมด นี่คือหนังย้อนเวลาที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรูหรามากมาย ความจริงแทบไม่บอกด้วยซ้ำและเน้นให้คนนี้ไปตีความกันเอง ซึ่งหนังแนวนี้ก็มีเสน่ห์มากๆ ถ้าใครชอบแล้วก็อยากให้ผมทำแนวนี้อีกเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อ ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูกันอีกนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ